สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับก็มีรถตู้คลาสสิกครับสายแคมปิ้งนะมาชี้เป้ากัน1คันครับใครที่ชอบเล่นรถเก่าอยากจะได้เอาไปสะสมหรือว่าเอาไปใช้งานก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อถูกใจนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi ครับ L300 ครับรถจะเป็นรถปี 36 ครับเครื่องยนต์นี่เป็นตัว 1JZ นะครับ 2.5 เบนซิน แล้วก็ระบบเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ ขับง่ายคล่องตัวนะครับนะสภาพรถก็ถือว่าสวยนะครับไม่ผุ หน้าเดิมหลังเดิมครับช่วงล่างยังดี เครื่องดีครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ ประตูก็เป็นสไลด์2บานนะครับไม่มีตกครับลื่นๆพร้อมใช้งานครับ เบาะมีครบ3แถวครับนะแล้วก็เล่มทะเบียนพร้อมโอนครับคันนี้รถแจ้งจอดอยู่ครับใครสนใจก็ สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปนะครับมีเบอร์โทรเจ้าของรถไว้ให้อยู่เรียบร้อยเลยนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับผม ราคานี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 49,000 บาทครับก็ถูกใจไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะครับโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมจากคลิปนี้สวัสดีครับ